รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวรัชดาธนาดิเรกบอกว่ารัฐบาลได้ดำเนินการดูแลเกษตรกรทั่วประเทศในหลายๆด้านมีความคืบหน้าอย่างเป็นรูปธรรมในด้านการเยียวยาเกษตรกรผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด-19 มีการโอนเงินงวดแรกถึงบัญชีเกษตรกรแล้วข้อมูลณวันที่ 4 มิถุนายนจำนวน 7.1 ล้านรายรวมเงิน 35,000 ล้านบาท ส่วนการแก้ปัญหาหนี้เกษตรกรนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรเร่งรัดและดำเนินการจนมีการออกประกาศและระเบียบให้กองทุนฟื้นฟูสามารถวางเงินชำระหนี้แทนเกษตรกรในชั้นบังคับคดีได้ทำให้ที่ทำกินเกษตรกรไม่ถูกขายทอดตลาดโดยมีเกษตรกรรายแรกได้รับแก้ปัญหาไปเมื่อวันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมาและจะมีเกษตรกรรายอื่นๆทั่วประเทศอีก 2,743 ราย นอกจากนี้ยังมีการเตรียมการเพื่อออกมาตรการพักหนี้เกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูเป็นเวลา 1 ปีตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการแก้ระเบียบและอีกเรื่องหนึ่งที่เกษตรกรรอคอยมานานคือการแก้ไขพระราชบัญญัติกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรให้สามารถเข้าไปจัดการหนี้เกษตรกรที่มีบุคคลค้ำประกันได้ขณะนี้อยู่ในขั้นการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรคาดว่าจะมีการประกาศใช้ในอีกไม่นานนี้ซึ่งจะเกิดประโยชน์แก่เกษตรกรเกือบ 400,000 ราย นางสาวรัชดาบอกอีกว่าในส่วนของการปรับโครงสร้างหนี้เกษตรกรนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ติดตามเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องณเวลานี้ได้ความชัดเจนเรื่องแนวทางการเจรจาเงื่อนไขและหลักเกณฑ์การชำระเงินต้นและดอกเบี้ยกับธนาคารของรัฐ 4 แห่งคือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารออมสินและธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยและจะเริ่มกระบวนการเจรจาจากนี้ไป การแก้ปัญหาหนี้สินเกษตรกรเป็นวาระสำคัญที่รัฐบาลได้ดำเนินการอย่างรอบด้านมีทั้งเรื่องการปรับแก้กฎหมายระเบียบและการเจรจากับธนาคารเจ้าหนี้ซึ่งจะบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายของเกษตรกรได้มากมีเกษตรกรหลายรายเป็นหนี้ขึ้นทะเบียนมากกว่า 20 ปีหากเจรจาปรับโครงสร้างหนี้เป็นไปตามที่ตั้งเป้าไว้เกษตรกร 44,000 รายจะได้รับการลดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยมีที่ดินทำกินในขณะที่ธนาคารเจ้าหนี้ไม่ต้องเสี่ยงต่อหนี้สูญ